กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ก็ตามคำขอหลายคนหลายท่านนะครับท่านผู้ชมเนาะบอกว่ามาตามคุณยายสองเจ็ดศูนย์ในเด้อว่าสั่น มาตามคุณยายฝาแฝดนะเพิ่นว่า มื้อนี้ฝาแฝดเพิ่นบ่อยู่ครับบ่ได้มาเพิ่นกลับเมื่อล่ะครับตามจริงเพิ่นจะมาเสาร์อาทิตย์ คุณยายของคุณยายของครับเพิ่นจะอยู่จังหวัดอุบลพุ่นบ่เพิ่นเมื่อล่ะเนาะครับเพิ่นมาอีกที่ก็จะเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์ประมาณนี้ล่ะครับที่เพิ่นมาหาคุณยายสองเจ็ดศูนย์ฉะนั้นแล้ว ครับเดี๋ยวเดี๋ยวคุณยายเพิ่นว่าจะจะส่งตัวเลขตัวนี้ไปให้คุณยายของเสียง ก็แสดงว่างวดนี้คุณยายฝันแล้วได้ตัวเลขเรียบร้อยครับก็ตามที่ เอฟ ซี ที่เรียกร้องมาล่ะครับว่าให้มาตามคุณยายสองเจ็ดศูนย์วันนี้พอเที่ยงกาเดินทางมาเนาะเป็นมือแรกครับผมหลังจากที่ได้ออกจากโรงพยาบาลเป็นมือแรกที่ออกจากออกออกนอกพื้นที่มาหาคุณยายก็ไปฟังเบิ่งครับว่าคุณยายจะบอกว่าฝันดีแนวใดผู้ใดมาบอกสู่ฟังเลขตัวใดสามตัวนั้น ไปฟังจากปากคุณยายพร้อมๆกันเลยครับผม
ฝัน ฝันมื้อคืนวาน
กราบสวัสดีครับคุณยาย
อืมสวัสดีอืมค่ะ
ครับผมคือได้ยินข่าวว่า
อืม อืม
ผู้ใดก็มาบอกคุณยายสามตัวนั่น
โอ้ย ฝัน ขึ้นไปถึงบ้านเขาเขาเฮ็ดบ้านสูง บ้านเอาไม้ไปลำไม้ไปลำกายขึ้นไปบ้านเขา
ไม่เป็นล่ำ
ไม้ไปลำเป็นต้นเลย
เป็นต้นเลย
ขึ้นไปยายสิขึ้นไปเขาว่าอย่าบ่ต้องขึ้นไปดอก มันสิตกคุณว่า
โอ้
หลานชายกับหลานไผ่เนี่ยมาอุ้มขึ้นไป
โอ้บ้านของหลานชาย
ของบักแม็กกับอีนุ่น
โอ้แม่น้องเป็นโน่ครับท่านผู้ชมแม่น้องเป็นโน่
แม่น้องโน่
ครับ
อืมเพิ่นก็อุ้มขึ้นไปโอ้ยไปเห็นป้ายอัน เลขบ้านเขา
หลังใหญ่บอกคุณยายบ้านเพิ่น
ใหญ่
แต่ว่าหันตั้งอยู่สูงแห้ง
สูง
เสาจากต้น
ปานปลายไม้อะ อุ้ยเสา มันก็เก่าโตนคือเก่าน่ะ
เสาเก้าต้น
เสา อืม
แต่ว่าหันสูงแห้ง
สูง เพียงปลายไม้พุ่นล่ะ มึงแต่ไม้เป็นเป็นลำเฮ็ดบันไดขึ้นไป
แต่ว่าแต่ว่าความจริงบ้านเพิ่นบ่ได้มีมีบ่ได้มียกพื้นเนาะยายเนาะเป็นบ้านติดติดพื้น
บ่ อืม นั่นล่ะ
ครับผม
อืมไปเห็นป้ายโอ้ยสมัยใหญ่ที่ป้ายมึงก็ได้พุ่นว่าอืมเพิ่นเขียนใส่ไม้
เออ
ห้าเจ็ดเก้า
โอ้มันเขียนมาเด็กที
บ้านเลขที่บ้านเพิ่นน่ะ
อืม ห้าเจ็ดเก้า
ห้าเจ็ดเก้าอืม
อุ้ยเลขเจ็ดเก้าห้าเจ็ดนี่เลขดังเลยครับท่านผู้ชม
นั่นล่ะ
ห้าเจ็ด
เจ็ดเก้า
เก้าหรือว่าห้าหนึ่งเก้ายังสี่ก็ได้เนาะคุณยายเนาะ
นางซีก็ได้ ได้
อืมก็ลองไปพิจารณาเบิ่งครับท่านผู้ชมเนาะ
อืม
แต่ว่าคือผู้บ่าวคนมาบอกคุณยาย ผู้บ่าวที่เคยมาบอกคุณยายน่ะแม่
บ่บ่บ่มา
เป็ดน้อยก็บ่เห็นเลยบ่เงียบเลยบ่
บ่เห็น คันเห็นของคักม่วนนี่คักแฮงอืม
คุณยายของกับว่าได้มาอีกเนาะ
บ่สิสิส่งสิส่งไปให้เพิ่นเสี่ยงอยู่
โอ้คุณยายจะส่งตัวเลขไปให้ให้คุณยายของเสี่ยงอืมแล้วงวดหน้าจังค่อยมาบอกกันอีก
นี่ มื้อแลงนี่ล่ะ จั่งค่อยมาเว้ากันอีก
พอดีคุณยายของมาเนาะคุณยายเนาะ
พอดี พอดีพอดี
โอ้ยพอดีมาเลยช่วงนั้นแมน
นี่ล่ะสิส่งให้เพิ่นเสี่ยงมื้อแลง
เพราะว่าเป็นหยังต้องส่งไปให้คุณยายของเสี่ยงคุณยายของนี่ถ้าได้เลขของคุณยายสองเจ็ดศูนย์ไปเสี่ยง คันมันเข้าเพิ่นจะฝันดีดีตัว
ผู้จะฝัน
ฝันดีแต่เพิ่นได้
บ่ได้สิ่งได้ของโลดล่ะคันบ่ฝันนี่บ่ต้องซื้อเลยยายเสี่ยงนะ
เออ วนปิดแล้วครับ
มันเป็นจั่งซั้น
ไอ้มินไอติดสอบครับกำลังสอบอยู่ แต่มาถ่ายคลิปน้ำแล้วก็สอบน้ำครับผมแต่ว่าช่วงนี้ก็โรงเรียนก็ยังปิดอยู่นะครับท่านผู้ชมเนาะ เออคุณยายมาถือว่าเป็นความฝันที่ดีเลยครับท่านผู้ชมนี่เนาะ
งามอยู่เดะเลขนี่
ตัวเลขงามเลยเนาะคุณยายเนาะ
งาม
บ้านหลังใหญ่แห้งแม่นบ่
ใหญ่เสาเก้าต้นแต่ว่าสูงปลายไม้พู้นล่ะ
โอ้ แปลกเลยเนาะจะเอาเสามาจะใส่เนาะสูงปานนั้นเนาะ
เฮ้ยแปลก จักเอาเสามาแต่ไส
โอ
ป๊าด้สิโธ่ว่ะสมาเฮ็ดสูงแท้ขึ้นบ่ได้ดอกขึ้นบ่ได้ก็อย่าขึ้นมา ผัวเมียมันพากันมาอุ้ม
โอ้แล้วมาอุ้มเอา
ย่าขึ้นไป ก็ขึ้นอืม
ขึ้นได้อยู่แม่นบ่
ขึ้นได้
โอ
มัน้ถูกคันขึ้นได้
ห่วยแสดงว่าเลขออกก็ได้เลขคุณยายออกได้งวดนี้
อืม อืม
ลองไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับท่านผู้ชมห้าเจ็ดเก้า
อืม
หรือว่าห้าหนึ่งเก้าจังซี่นะครับท่านผู้ชม เนาะ ว่าเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันครับผม ก็ลองพิจารณาเอาแล้วแต่ท่านใดสิแปลล่ะครับบ่แปลก็ตรงๆนี่ละ
ตรงตรงนี่ล่ะ
เพราะว่าเลขคุณยายส่วนมากมากก็มาตรงๆครับผม
ยายว่า มาตรงเลย
แต่ว่าเคยใหายมาบ่จะเป็นสองแปดจังซี่ก็มาตรงๆถึงว่าบ่ตรงก็แค่เป็นตัวกลับบ่ได้เลื่อนเนาะคุณยายเนาะ
เลขยาย อืม แม่นบ่เลื่อน ก็คือกลับเท่านั้นแหละ
อืม ครับ นี่ครับเป็นเลขของคุณยายสองเจ็ดศูนย์พอหลายคนหลายท่าน ก็บอกพอเที่ยงมาตามในเด้อมาตามในเด้อพอเที่ยงก็ยังรอโอกาสอยู่ครับเพราะว่าก็ ให้มั่นใจเจ้าของสักคนครับ ยังมากงวดที่ผ่านมาก็ยังย่านน้ำคุณยายอยู่แต่ว่าก็เออก็โล่งใจละครับว่าบ่มีหยังเนาะ มันบ่มีหยัง แต่ว่างวดนี้ก็ถือว่ามั่นใจแห้งละครับบ่มีหยังแล้วล่ะเพราะว่า พอเที่ยงก็ใช้ชีวิตแบบประจำวันมาหลายมื้อแล้วครับตั้งแต่วันที่สิบหกคุณครับออกไปหันมานี่ก็ไม่มีผู้ใดว่าเป็นหยังจะคนได้ล่ะลูกหลานจังซี่กะบ่เป็นหยังครับผม ลูกหลานสองคนอยู่น้ำกันกับบ่มีอาการอีหยังกะเท่าคู่มือนี่กินยากินน้ำกันคือเก่า
บ่เป็นหยังดอก
อืมครับผม
มีจางไปแน่ล่ะ อืม
แต่ว่าคุณคุณคุณพ่อคุณยายมาบ่งวดนี้คุณยาย
เรา หึ
พ่อเอาของใหม่บ่เห็นบ่
บ่เห็นพ่อเว้ย บ่
จะจะเห็นจะเห็นแค่คือขึ้นบ้านใหม่
อือนั่นล่ะ
บ่ท่านมีผู้ใดมาบอกมาบอกอีหยัง
บ่บ่บ่ทันมีผู้ใดมา
เพราะว่าแต่ก่อนนี่ถ้านั่นจะส่วนมากจะมีคนมาบอกเนาะคุณยายเนาะ
แม่น มีมา
มีคนมาบอกสู่ฟัง อืม
โอ๊ย อันนี้มันก็ถูกแล้วล่ะ
อันนี้ก็ถือกันละ
มันถูกแล้วล่ะ
นาดคุณยายว่าแน่นอนครับคุณยายมั่นใจแต่ว่าสิมั่นใจแห้งกว่านี้ก็ต้องถาคุณยายของครับถาคุณยายของ
เออ แม่น อืม
<laughs> คุณยายของก็ไปเสี่ยงนี่
มื้อแลงล่ะสิส่งไปให้เสี่ยง
อืมคุณยายของกลับมานี่วันเสาร์หน้านี่วันศุกร์วันเสาร์หน้านี่คันว่าว่าโอ้ได้อยากได้กินจังสันจังซี่นี่
โอ๊ย
มั่นใจเก้าสิบเก้าจุดเก้าครับผม
อืม คุ้มเลยล่ะอืม
เนาะ ครับผม
อืม
ก็เป็นตามที่คุณผู้ชมที่ เอฟ ซี หลายๆท่านล่ะครับขอมาเนาะไม่พอเที่ยงมาติดตามตัวเลขกับคุณยายคุณยายก็มีตัวเลขให้ดีครับงวดนี้ก็มันมีหลายคนหลายท่านนี้ครับฝันว่าได้ขึ้นเฮือนใหม่ขึ้นจังซี่นี่มันจะเขาก็จะสังเกตเป็นบ้านเลขที่อันนี้เห็นชัดเจนเลยเนาะคุณยายเนาะ
อืม อืม ชัด เอ๊ยป้ายบักใหญ่หนึ่ง
ตัวใหญ่เลยแม่นบ่เขียนติดไว้
ป้ายบักใหญ่หนึ่ง อืม
โอ
ติด้ไว้
ย
อืม
คุณยายเห็นตอนอยู่ข้างใต้หรือขึ้นไปแล้วยังเห็น
ขึ้นไปแล้ว
โอ้แน่นอนครับท่านผู้ชมแน่นอนจังไดก็แน่นอนครับแน่นอนล่ะครับงวดนี้ห้าเจ็ดเก้าห้าเจ็ดเก้าไปตรงกับเลขไผเหรอโอ้เลขยายบัวกับแม่นครับแต่ว่าเลขยายบัวมันจะเป็นเจ็ดเก้าหนึ่ง
อืม
เจ็ดเก้าหนึ่งครับแต่ว่าขันหมุนไปมันกับโบแน่มันก็อาจจะไปอยู่ในหันก็ได้
อืม อืม ก็เป็นหนึ่งเจ็ดเก้าก็ได้
ครับผมเนาะคุณยายเนาะ
อืม
อืมเอาพิจารณาเองเนาะเด้อครับท่านผู้ชมพอเที่ยงก็มาติดตามให้เป็นที่เรียบร้อยคุณยายจะฝันบ่หลายดอกครับท่านผู้ชม
บ่
ความฝันเพิ่นจะมีบ่หลายอย่างสี่ล่ะครับ
บ่หลาย
ส่วนมากจะบ่ค่อยหลายก็นอกจากว่าเออจากอาจจะมีคุณพ่อมาหาจังซี่แต่ว่างวดนี้คุณยายก็บอกแล้วพ่อก็ยังบ่มา
อืม อืม
ผู้บ่าวเคยมาห้องบอกก็บ่ได้เห็น
ก็บ่มาบ่เห็น
เป็ดน้อยก็บ่ได้เห็นเป็ดน้อยจะไปทางใดแต่ว่านี่จะเป็นความฝันที่ว่าคุณยายได้ขึ้นไปบ้านใหม่
<chuckles> ไปทางใดบุเป็ดน้อย อืม
จักไปทางใดเนาะป้าเนาะบอกเลขถือเที่ยเดียวแล้วบ่มาอีกว่านี่
เอ๊ยแล้วบ่มาอีก อือ
โอ้ย
เว้าเป็นพะโล้เป็ดน้อยก็ได้
เป็นตานายพ่อโลอีหยังก็เพิ่นบอกงวดนั้นสี่สี่แปดสองสี่สองแปดได้เนาะ
<chuckles> เออ
มันก็ออกสองแปด
เออ โอ๊ย เว้าอยู่แป๊บๆๆๆอยู่
แต่ว่าก็สำคัญอยู่ขันมาทางวัดครับผมท่านผู้ชมเพราะว่าทางวัดจะอยู่ทางหน้าของคุณยายนี่หลังกล่องครับ
แม่น อืม อืม
อยู่หลังกล่องวัดแนมเห็นอยู่พอเที่ยงแนมไปแต่ปีก็เห็น
อืม
ขันมาแต่เสียนทางวัดนี่แน่นอนเลยครับ
อืม
แม่นแม่น
แน่น
กับบ่แน่ครับ
บ่แน่เด้อ
อีก
เฮ็ดเรือนก็อยู่ เฮ็ดอยู่ทาง
โอ
จั่งซี้เด้อ
้อยู่เฮ็ดอยู่ทั้ง
อา
ส่วนไปหาวัดจังซี่บอกคุณยาย
จั่งซี้เด้อ อืม
โอ้อีกอย่างเขาก็ต้อง
แต่ว่ายายมั่นใจอยู่เดะ
แต่ว่าอีกอย่างเขาก็ต้องรอเบิ่งอีกจักอันนี้เนาะคุณยายเนาะหาบ่แน่ใกล้ๆมือมากเกิด
ค่ะ จ้าๆแม่น
มีผู้ย่างมาบอกเนาะ
อืม
หามาบอกตัวเก่าห้วยถิ่มใส่รวดแล้วห้าเจ็ดเก้าห้าเจ็ดเก้าครับผม
ฮ้วย อืม เอ๊ย
กาท่านใดกาล่องเอาไปเบิ่งเอาเองครับผมใช้ดุลพินิจพิจารณาเองบ่เที่ยงกามาติดตามให้แค่เป็นแนวทางเด้อครับถ้าบ่มั่นใจสามตัวเขาก็ตัดเอาครับท่านผู้ชม
เออ
เป็นห้าเจ็ดเจ็ดห้า ห้าเก้าเก้าห้าห้าเก้าเขาบ่ต้องเอาก็ได้เพราะมันออกแล้ว
อืม ออกอีกก็ได้แหล้ว อย่าว่าเด้อ
พอเที่ยงก็บอก
แม่นว่าสองเทื่อสามเทื่ออืม
พอเที่ยงก็บอกไปเสร็จแล้วครับท่านผู้ชมเขาไปแล้วเขาต้องกลับทุกตัวแล้วครับเนาะ
อือ
เอาบ่มาเขาก็กันไว้จักเล็กจักน้อยแล้วก็เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดจังสี่หรือว่าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าจังสี่
กันไว้ อืมแม่น อืม เออบ่เฮ็ดเด้อ
ว่าบ่เที่ยงว่าเอาบ่เอาดิดู
โอ๊ยว่าพอเทืองเลยบาดนี้
ฝ่ายค้านหลายเลยครับท่านผู้ชม ฝ่ายค้านว่าจะเป็นคุณยายเป็นยายบัวเป็นป้าน้อย
พอ พอเทืองบ่ให้ซื้อว่าสิว่าเด้อ
ออกบนแล้วก็
เอ้ยเออ
บ่เที่ยง บ่เที่ยงว่าอย่างว่าอย่างดอกว่าบ่เที่ยงว่าบ่เอาขาก็ว่าแต่บ่น้อยบ่ยายบัวคุณคุณยายห้องขึ้นเลย
อา
เอาเนาะครับท่านผู้ชมเอา ก็ว่าเป็นสังเขปเนาะก็มีความตลกขบขันไปนำแน่จะซีเรียสหลายครับผมคนเฮา
เออมันก็ ก็ยังหลายมื้ออยู่
คนจะมีโชคมีดวงมันต้องมีอารมณ์ดีๆเนาะคุณยายเนาะ
แม่น
ครับผมสุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม เข้ามาติดตามในช่องสตาร์ด้า channel หรือว่าไอสตาร์ channel หรือว่าเจนนี่ channel ครับผมน้องใหม่เนาะก็ฝากในเด้อครับฝากช่องเจนนี่ channel ว่าไว้ในอ้อมอกอ่อนใจท่านผู้ชมแฟนช่องในเด้อครับท่านผู้ชมที่ขาดไม่ได้ก็ขอขอบคุณขอบคุณคุณยายครับผม
อา
ได้ความฝันดีๆตัวเล็กๆมาฝากท่านผู้ชมแฟนช่องเนาะครับเนาะสุดท้ายในพอเที่ยงก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่าน
เออ เออ
ที่ยังบ่ลืมกันครับผมว่าพอเที่ยงจะไปติดตามตัวเลขอยู่ไสคลิปใดกะถึงบ่เห็นคลิปก็จมหายสินะครับท่านผู้ชม
แม่น เออ แม่น
ก็มี เอฟ ซี หลายๆคนหลายๆท่านจมหาเนาะพอเที่ยงก็ขอขอบคุณขอบคุณ
อืม มั่นใจอยู่ยายงวดนี้
ขอให้ทุกท่านมีแต่ความโชคดีตลอดปีตลอดไปเฮงๆรวยกันสุขทุกคนเด้อครับคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า
สาธุ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ให้ถูกเด้อ